ไม่มีที่นั่งเราก็ต้องใช้เบาะเสริมนะคะ
เออใช้เบาะเสริมไป
เพราะว่าดินมันเหนียวอยู่แล้ว ปั้นช้างได้หลายตัว
อืม
ชึบ
นี่เราก็จะเสริมตรงนี้อีกต้นนึง
ชึบนี่ แบบนี้เลยนะคะเบาะเสริมของเรา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนซัมมี่นะคะ
ชึบ หัวใจไม่ได้เสริมใหญ่หรือ ชึบ
ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ
ชึบ
โอ้โอ้หักแล้วเห็นไหม
ใช้เบาะเสริมนะคะตอนนี้หักแล้ว
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดไลค์ให้นะครับ ขอบคุณที่อยู่ในช่องอย่างน้อยสักสามนาทีค่อยออกไปนะฮะดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม
ฮัลโหล เอฟ ซีจ๋าดาด้าอยู่ทางนี้นะคะ
อะไรพี่นิกเอ้ย
เด็กแรกคนสวยมาแล้ว
พี่นิกก็ทะเลาะกับปลาอีกแล้ว
ดาด้า โดดเด่นเห็นแต่ไกล
โอ้เมื่อวานฝนตกดีจังเลย
เออทำบ่อเสริมแบบนี้แหละเดี๋ยวเราค่อยหาดินมาใส่
ทะเลาะกับปลาอีกแล้วนิกกี้เอ้ย
ที่ไหนแล้วจับยัดได้แล้วก็ยัดไปเลยใช่ไหม
ต้นมันเกาะได้เลยนะ จับเลยไม่ได้ รักกับยายด้วย
โอ้ โห โอ้โห
ครับว่าไงว่าไง
สองต้นพอ
ไหนปลาตัวไหนมันมันแกล้งหนู
พอดีไหม สองต้นสองต้นพอ
หืม
อันนี้เหลือ
ปลาตัวไหนมันแกล้งหนูเหรอไหน ไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ อ๋อนี่ไงตัวนี้มาแกล้งพี่นิกกี้ นี่
ไหน
มาให้พี่นิกกี้เห็นเสร็จแล้วก็หนีไปมาให้เห็นแล้วก็หนีไป อ๋อรู้แล้วเห็นแล้วเมื่อกี้เห็นแล้วตัวขาวๆหัวโตๆชอบแกล้งพี่นิกกี้
อืม
ต้องมานั่งเอาใจหมา ฮะ ไหนไหนตัวไหนอีกตัวไหนแกล้งนิกกี้อีกครับ ตัวไหนอีกตัวไหนแกล้งนิกกี้อีก
เอาไม่ได้
หืม
อ้าว
จ้า
อ๋อนี่ไงตัวนี้โอ้โหตัวนี้ตัวเท่าแขนเลย
รัก กิ้งลงไปข้างล่าง
อ่ะหนูไม่ลงไปจับล่ะ
ไม่เอาขึ้นข้างบนกว่านั้นหน่อย
หนูก็ลงไปจับเลย
ปลูกแบบนั้นฝนตกมาจะกิ้งลงไปข้างล่างเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละโอ้โหใหญ่มากเลย
มันจะพังลงไปข้างล่าง
โอ้โหตัวเท่าแขนเลย
เราพูดบ่
อืม
ตัวเท่าแขนเลยครับ
สวัสดีเอฟซีอยู่กับ
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
สมร ชาแนล อยู่สมรชาแนลนะคะสวัสดี
อย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้
ยอมแพ
ทุกท่านนะคะ
้ แม้จะอ่อนแอ
เฮ้อ
ท้อแท้ไปบ้าง
นิกกี้ทำอะไรนิกกี้ นิกกี้จะเอาปลาแล้ว
ด้าช่วยพูดหน่อย
เออเออน่ะตัวนั้นแหละจับไม่ได้เลยอย่ายอมแพ้
อืม เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ต้องรอพี่เสือก่อน
สวัสดีค่ะคุณออน อรไทยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านอยู่กับสมร ชาแนล นะคะ
ครับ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 
กดให้แล้วขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะอยู่กับสมรนะคะ
อันนี้ตรงนี้ได้อีกหลุมหนึ่ง
คุณเจคุณเอสนะคะ
ทำกำแพงกั้งเมืองจริงด้วย
ใช่
คุณนิดดาสวัสดีค่ะ
นั่นแหละโอ้โหตัวนั้นแหละจับให้ได้นะครับ
ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะ
อย่าไปยอมแพ้แค่ปลาตัวนิดเดียวนี่ที่ตัวใหญ่กว่าตั้งเยอะ
คุณเขาอะไร คุณเข็ม
อืม
เข็มพลอยเหรอคะ
นี่ทำท่าอย่างนี้เลยทำท่ากระโจนบุ๊บอย่างนี้เลยน่ะ
เข็ม
นี่นี่ทำท่าอย่างนี้บุ๊บ
อย่าลุกที่เลย
คุณเข็มอะไรเข็มพลอยบอก
จบ จบนะ
ขอบคุณคุณภาษาอังกฤษทุกคนเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราก็
อันนี้สองหลุมแล้วเนี่ย
มาถึงแล้วนะคะนี่นะคะ
คุณให้หน่อยเชฟนี่นี่ลุมหนึ่งลุมหนึ่ง
สองสอง
มาช่วยเพื่อนๆนะคะ
สองเออคุณให้หน่อย
ขอบคุณสำหรับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ถ้าฝนมันตกตามนั้นเสือบอกแล้วก็ดี
ถ้าฝนไม่ตกสวัสดีคุณภาษาจีนนะคะ ภาษาญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ตกยังไงก็ตกพยากรณ์อากาศเขาบอกไว้แล้วกรมอุตุเขาบอกไว้
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบพระคุณค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ เสือพาไปนะคะ
เฝ้าเลยเหรอ พี่เสือบอกแล้ว มันไม่ไปไหนหรอก
ในบ้านต้องฝังลงลึกๆหน่อยนะฝังให้มัน
นะ
ถ้าเป็นเสือเนี่ยเสือจะทำอย่างนี้
ได้ได้ได้ถึงต้นคอตรงนั้นด้วยฝังให้มันติดตรงนี้
บุ้ง บุ้ง
มันถึงจะเอาอยู่
เป็น โอ้ทำไมหักเนี่ยยายสมอน
เอาดินให้มันถึงตรง
นี่ทำท่าโดดอย่างนี้ดูสิ
เวลายกหลายต้นมันจะหัก
จะเป็นไหมเนี่ยไม่เป็นมั้ง
มันยกหลายต้นมันจะแตก เอาเอาดินให้ถึงตรงที่มันหัก มันถึงจะค้ำอยู่ถ้างั้นมันค้ำไม่อยู่ อ่าไม่ได้
จ้า ยังไม่มีหลุมเลยจ้า
นี่ไงเขาขุดอยู่เนี่ย
จ้า เดี๋ยวหาเบาะเสริมก่อน
ต้องมีเบาะเสริม
อ๋อต้องมีบ่อเสริมด้วยใช่ไหมคะ
ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันไหลไม่อยู่
มีบ่อเสริมนะคะ อยู่บนหัวก็มีเด้อต้นหนึ่งนั่น
จ้า
เอาทีๆเลยนี่เห็นไหม ง้างออกไปก็ได้เบาะเสริมแล้วนี่
เออ
เออวางไว้ตรงนั้นจะได้กันได้ เบาะเสริมมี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 ไอ้นั่นเตียงนอนด้วยนั่นน่ะ <laughs> เบาะเสริมมีที่นอนด้วยนะ เอฟ ซี
ยังไงครับ หนูมีความหวังอะไรบ้างไหม
โอ้โห นิกกี้ก็รอปลานะคะ เอฟ ซี
หนูพอจะมีความหวังอะไรบ้างไหมเนี่ยที่นั่งเฝ้ามองมาตั้งนานสองนานเนี่ย
ไม่ยอมลุกไปไหนเลย นิกกี้รอปลานะนั่น
อืม นิกกี้รอปลาเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะเขารอปลาเมื่อไหร่จะขึ้นมาเขาบอก
โอ้โห
ปลามานี่หน่อยแล้วมาหาพี่นิกหน่อยเร็ว
โอ้ เจ๋วเลย
ปลาปลาปลาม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 า